ผีสู้ไหม เผยเอ็มเบอโมหวังค่าเหนื่อย 250,000 ต่อสัปดาห์ เดอะ ไทม์ส สื่อผู้ดีรายงานว่าไรอัน เอ็มเบอโมแนวรุกเบรนท์ฟอร์ดต้องการรับค่าเหนื่อย 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อย้ายร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายสื่อพร้อมใจกันระบุว่าเอ็มเบอโมได้แสดงออกอย่างแน่วแน่ที่จะย้ายสู่ทีมปีศาจแดงแม้มีความสนใจจากยักษ์ใหญ่รายอื่นทั้งอาร์เซนอล นิวคาสเซิลและสเปอร์โดยในรายงานเผยถึงรายละเอียดเรื่องตัวเลขระบุว่าเอ็มเบอโมต้องการเพิ่มค่าเหนื่อยขึ้น 5 เท่าจากที่ปัจจุบันรับอยู่กับทีมผึ้งน้อย 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ตามสัญญาที่เหลือถึงปี 2026 พร้อมออปชั่นสโมสรขยายได้อีก 1 ปีโดยทางยูไนเต็ดก็รับรู้ถึงความต้องการของนักเตะเตรียมติดต่อเจรจาระหว่างสโมสรในเร็ววันนี้เพื่อหารือเรื่องค่าตัวซึ่งคาดว่าเบรนท์ฟอร์ดประเมินมูลค่าไว้ขั้นต่ำที่ 60 ล้านปอนด์ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ทีมปีศาจแดงก็เพิ่งเปิดตัวมาติอุส คุนยาแนวรุกจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์รับค่าเหนื่อย 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์รั้งอันดับ 4 ของคนที่อยู่ในทีมตามหลังเมสันเมาส์บรูโน่ แฟร์นันเดสและคาเซมิโร่ราชันยังตกลงค่าตัวการเรราสไม่ได้อาจเบนหากริมัลโด เรอัลมาดริดกำลังเจอปัญหาในการคว้าตัวอัลบาโร การเรราสแบ็กซ้ายของเบนฟิก้าทำให้ตอนนี้พวกเขาเริ่มมองหาทางเลือกใหม่โดยมีชื่อของอเล็กซ์ กริมัลโดอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆแม้ว่าเรอัลมาดริดจะตกลงสัญญาระยะยาว 5 ปีกับการเรราสได้แล้วแต่การเจรจากับเบนฟิก้ายังไม่คืบหน้าเท่าที่ควรเหตุเพราะทีมดังจากโปรตุเกสยืนกรานว่าจะขายนักเตะก็ต่อเมื่อได้ค่าฉีกสัญญาเต็มจำนวน 50 ล้านยูโรเท่านั้นขณะที่ทางฝั่งทีมราชันชุดขาวอยากจะจ่ายราวๆ 35-40 ล้านยูโรโดยการพูดคุยได้ยืดเยื้อยาวนานเป็นสัปดาห์โดยไม่มีความคืบหน้าใดๆทำให้ทีมงานวางแผนเริ่มมองหาทางเลือกใหม่โดยในรายงานของ The Athletic บอกว่าการเรราสเป็นเป้าหมายหลักที่ทั้งซาเบีย ลองโซและทีมแมวมองของมาดริดมองว่าเหมาะสมที่สุดสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายและเขาน่าจะเป็นแข้งแนวรับรายที่ 3 ที่ทีมเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ต่อจากดีนเฮาเซนและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนทีมราชันชุดขาวมีเวลาถึงวันที่ 10 มิถุนายนนี้เท่านั้นในการปิดดีลก่อนที่รายชื่อนักเตะสำหรับฟุตบอลสโมสรโลกจะถูกส่งให้ฟีฟ่าซึ่งเบนฟิก้าเองก็จะลงแข่งในรายการนี้ด้วยเช่นกันยังไม่ตัดสินใจ ซูบิเมนดี้ดับข่าวตรวจร่างกายปืน มาร์ติน ซูบิเมนดี้ มิดฟิลด์เรอัลโซเซียดาดยืนยันว่าเขายังไม่ตัดสินใจย้ายร่วมทีมอาร์เซนอล และตอนนี้ได้มุ่งเป้าไปที่ภารกิจทีมชาติเท่านั้นเดือนก่อน BBC อ้างว่าปืนใหญ่ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับซูบิเมนดี้เรียบร้อยแล้วเตรียมจ่ายค่าฉีกสัญญาราวๆ 51 ล้านปอนด์ให้กับทางเรอัลโซเซียดาดโดยสำนักข่าวดังเมืองผู้ดีระบุอีกว่าอาร์เซนอล เหลือเพียงขั้นตอนตรวจร่างกายก่อนเปิดตัวนักเตะอย่างไรก็ตามแข้งวัย 26 ปีได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับสื่อในประเทศเปิดเผยว่าความจริงไม่ใช่แบบนั้นเลย แน่นอนผมมีหลายตัวเลือกแต่ดูเหมือนมันจะเป็นซัมเมอร์ที่ยาวนานและแตกต่างออกไป ผมไม่รู้ว่ามันจะจบตรงไหน แต่ผมไม่คิดว่านั่นคือเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญในตอนนี้ ผมกำลังอยู่กับทีมชาติ ซึ่งต้องใช้สมาธิค่อนข้างมากอยู่แล้ว หากจำเป็นต้องพูดอะไร ผมจะทำแบบนั้นเอง หลังมีรายงานเรื่องการเข้าตรวจร่างกายกับทีมดังลอนดอนเหนือ ซูบิเมนดี้ได้โพสต์ IG ลงรูปชายหาดที่เมืองซานเซบาสเตียน นั่นคือตัวอย่างที่ดีของสิ่งที่เกิดขึ้นในวงการฟุตบอล นักเตะลูกหม้อโซเซดาดกล่าวต่อชี้แจงเบื้องหลัง หลายครั้งที่ผมตื่นมาตอนเช้า แล้วอ่านเจอเรื่องที่ไม่รู้ว่าตัวเองได้ทำลงไป ข่าวนั้นคือตัวอย่างที่ชัดเจน ผมไม่ใส่ใจหรอกกับเรื่องบนหน้าสื่อมากนัก แต่ผมโพสต์รูปเหล่านั้นเพื่อเน้นย้ำเล็กน้อยว่ามันไม่ตรงกับความจริง อย่างไรก็ตาม ผมไม่ต้องการพูดถึงเรื่องในอนาคต ผมต้องการอยู่กับปัจจุบัน และให้ความเคารพกับแคมป์ทีมชาติก่อนลงแข่งเกมสำคัญ